สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์ค่ะเราจะกลับมาเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งรายการของเราค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิสทีวี ดอท ที วี นะคะหรือว่าจะติดตามรายการย้อนหลังก็สามารถรับชมได้นะคะผ่านทาง YouTube Channel ค่ะ Police ที วี by ยู ซี ไอ Media นะคะฝากคุณผู้ชมเข้าไปกดติดตามค่ะกดเอ่อ subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะส่วนอีกหนึ่งช่องทางค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบแล้วก็ติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราเอาไว้ด้วยนะคะก็คือ Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเราจะมีการอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันในทุกๆวันด้วยนะคะก็ฝากคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมข่าวของเราทุกคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกับดิฉันนะคะก็แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีเรื่องของกฎหมายน่ารู้นะคะนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยนะคะมีการก้าวพัฒนากันไปเอ่ออย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีการนำเทคโนโลยีนะคะมีอุปกรณ์นำมาช่วยในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหรือว่านำไปใช้ในการต่างๆนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่พูดถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยการใช้โดรนเนี่ยนะคะเอ่อเราจะเห็นข่าวข่าวกันส่วนมากเนี่ยเกิดขึ้นในต่างประเทศที่มีการนำโดรนเนี่ยบินขึ้นไปอาจจะเป็นเอ่อไปการการไปสอดแนมเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยการที่เราจะบินโดรนขึ้นไปบนอากาศเนี่ยนะคะเราต้องมีการขออนุญาตไหมต้องมีการขึ้นทะเบียนหรือเปล่าหรือเราสามารถนำโดรนเนี่ยไปใช้กับเรื่องอะไรได้บ้างวันนี้ค่ะจะมาตอบทุกข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะซึ่งวันนี้ดิฉันอยู่กับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะซึ่งวันนี้ค่ะท่านรองนะคะอยู่ในรายการแล้วก็จะมาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างที่บอกนะคะท่านรองคือจริงๆเรื่องโดรนเนี่ยคือถ้าเราเอ่อมองไปในต่างประเทศก็จะมีการนำไปใช้ในการสอดแนมนำไปใช้ในเรื่องของการทหารบางทีเนี่ยบินไปเอ่อลำเส้นไปก้าวในน่านฟ้าของประเทศอื่นเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการโดนยิงตกมาบ้างอะไรบ้างแต่ทีนี้เนี่ยพอเรามาพูดถึงในประเทศไทยในกฎหมายเอ่อของเมืองไทยเนี่ยนะคะต้องถามท่านรองก่อนเลยว่าโดรนเนี่ยคืออะไรเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างมีความสำคัญยังไงคะ
ครับ ครับ ครับจริงๆเรื่องโดรนนะครับก็คือมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะครับเล่าเล่าเรื่องส่วนตัวของของผมให้ฟังก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี้ยผมทำนาทำเกษตรกรอยู่ต่างจังหวัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หว่านปุ๋ยเราก็ต้องเดินหว่านหว่านข้าวก็ต้องเดินหว่านแต่เชื่อไหมในช่วงชีวิตผมเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก
อา อืม ค่ะ
จนปัจจุบันนี้การทำนาของเกษตรกรโดยเฉพาะอำเภอบางเลนนครปฐมเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช้โดรนในการฉีดปุ๋ย
อา
เออฉีดปุ๋ยลงไปในหว่านปุ๋ยอะหว่านปุ๋ยแล้วโดรนหว่าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฉีดยาข้าวใช้โดรนฉีด
อ๋อค่ะ
นะครับมีการพัฒนาการที่อย่างแบบไม่น่าเชื่อว่าเออเดี๋ยวนี้การเกษตรเราก็จะพัฒนาไปขนาดนั้นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของโดรนมันมีประโยชน์อย่างอื่นอีกเช่นอย่างที่ทำงานปัจจุบันเนี่ยก็ใช้โดรนในการถ่ายภาพเพื่อทำมัลติมีเดียในการนำเสนอไง
อาค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นภาพที่แบบมุมสวยไงนะครับมันก็มาใช้กับประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะครับเป็นกีฬาเป็นอะไรนะครับเป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเรานะครับ
อืม ค่ะ
นี่เรามาดูเรื่องของโดรนเนี่ยมันจุดประสงค์ของการสร้างโดรนจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากทางการทหารเป็นหลักเพราะโดรนเนี่ยมันเป็นอากาศยานที่ไร้คนขับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีคนอยู่ในด้านในไง
อา
แต่ควบคุมอยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการใช้อุปกรณ์ประเภทนี้เข้าไปในการสงครามเนี่ยความเสี่ยงต่อที่กำลังพลจะต้องสูญเสียไปมันก็ไม่มีไงปืลอดภัยกับกำลังพลแต่ว่าค่าใช้จ่ายอาจจะต้องใช้สูงมากนิดนึงนะครับแต่มันก็เป็นการพัฒนาที่คุ้มค่าและมีประโยชน์อย่างยิ่งและปัจจุบันก็มีอิทธิพลในสังคมไทยเราอย่างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ มค่ะ ค่ะ อา
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนที่บอกนั่นนะคะคุณผู้ชมจริงๆโดรนเนี่ยก็ใกล้ชิดกับเราเนาะเอาง่ายๆเลยค่ะเรื่องการเกษตรเออจริงๆเนี่ยดิฉันก็ทราบมาแต่ว่าเออเราเวลาเราบินโดรนเนี่ยนะคะก็คือบินถ่ายภาพมุมสูงอาจจะใช้ในการสื่อสารเรื่องของการข่าวถ่ายภาพของเอ่อการจราจรบ้างนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยการจราจรติดขัดก็จะใช้พวกนี้แหละค่ะเวลาถ่ายภาพถูกไหมคะถ่ายภาพมุมสูงเอ่อหรือแม้แต่กระทั่งเวลาไปเที่ยว
ครับ ใช่ เอางี้ก็ได้งานรับปริญญางานไหนไม่มีโดรนบ้าง
อา เออ
เออผมเชื่อว่ามีทุกงานนะทุกมหาลัยเดี๋ยวนี้เขาต้องมีภาพรวมภาพมุมสูง ถ่ายทอดสดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็ทำให้บรรยากาศในการการรับปริญญาและการรวมของนักศึกษาก่อนที่จะเข้าห้องประชุมเพื่อรับปริญญาเนี่ย
ค่ะ
มันมีบรรยากาศที่สวยทุกคนก็จะเห็นแล้วก็เล่นภาพผมว่ามันเป็นภาพที่ที่สวยงามครับ
อืม
ทุกที่มีหมดเลยครับปัจจุบันนี้
เนี่ยสิคะคุณผู้ชมเราถึงต้องมีการมาศึกษากันว่าเออเราจะบินขึ้นไปเฉยๆได้หรือเปล่าหรือว่าเวลาเรามีไว้ในครอบครองเนี่ยต้องไปขอขึ้นทะเบียนจดทะเบียนที่ไหนขออนุญาตจากใครถึงจะสามารถนำโดรนขึ้นไปบินถ่ายภาพได้เนี่ยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเรื่องของเอ่อการเกษตร
ครับ
ถามนิดนึงค่ะอย่างอย่างปกติที่เห็นเหมือนเหมือนที่ดิฉันบอกไปเนี่ยนะคะถ่ายภาพก็จะมีกล้องทีนี้เรื่องของการเกษตรเนี่ยก็แสดงว่าจะต้องเป็นโดรนอีกประเภทหนึ่งที่จะสามารถบรรจุพวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นปุ๋ยเคมีต่างๆเพื่อจะบินขึ้นไปฉีดพ่นได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ อ่าเรามาคุยเรื่องประเภทของโดรนดีกว่าอ่าได้ได้ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจมากขึ้นโดรนเนี่ยมันมีอยู่สามประเภท
อ่ะค่ะ ค่ะ
ครับประเภทแรกเขาเรียกว่าประเภทโดรนเครื่องเล็กๆนะครับน้ำหนักไม่มากไม่เกินสองกิโลนะครับก็ก็จะเป็นโดรนประเภทเล็กๆเนี่ยอันนี้สามารถที่จะขึ้นจากพื้นเราได้เลย
อ่าค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมีลานวิ่ง อันนี้อันนี้คือปัญหาจะไม่เกิดขึ้นมากเพราะว่าเป็นโดรนที่วิ่งระยะไกลไม่ได้และความเร็วก็ก็ไม่ได้มากนัก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนอะไรมากมาย
อืม ค่ะ
นะครับโดรนประเภทที่สองที่ใช้ในการเกษตร
อืม
อันนี้เป็นขนาดใหญ่เพราะว่าบางครั้งจะต้องบรรทุกของที่มีน้ำหนัก
ค่ะ อา
เช่นปุ๋ยหรือยาเคมีน้ำน้ำที่ใช้ฉีดยาข้าวเนี่ยนะครับก็จะเป็นโดรนขนาดใหญ่อันนี้จะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาเรียกมีลานวิ่ง
อืม
คล้ายเครื่องบินเลยอ่ะต้องวิ่งวิ่งลงจะลงก็ต้องจอดในลานนะครับจะขึ้นก็ต้องขึ้นจากลานอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นโดรนประเภทนี้ก็คือจะต้องมีมีการจดทะเบียนและขออนุญาตถูกต้องเพราะอะไรครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
โดรนนี้อย่าลืมว่าโดรนเนี่ยก็ก็ตกได้นะ จริงไหมและถ้าเกิดตกแล้วไป
อา ค่ะ
ตกใส่บ้านคนอื่นหรือตกไปที่ชุมชนคนอยู่ในที่ชุมชนมาถามว่าจะเกิดความบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้
อา ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาครัฐเองก็ต้องเข้ามาควบคุมการขออนุญาตและผู้ที่จะ
อืม
ขับโดรนได้ควบคุมโดรนได้เนี่ยต้องผ่านการอบรมแล้วก็ต้องมีใบอนุญาตเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นโดรนการเกษตรนี้ก็ต้องมีต้องมีการแจ้งขอขอใช้แล้วก็ต้องมีใบอนุญาตในการใช้ด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนโดรนอีกประเภทหนึ่งอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยเจอกันก็คือจะเป็นประเภทที่มีความเร็วสูงมากส่วนใหญ่จะเป็นโดรนทางการทหารเราจะไม่ได้ค่อยเห็นกันในประเทศไทยเราก็จะใช้น้อยในก็จะเป็นหน่วยงานราชการเป็นหลัก
อืม
ครับ
อืมส่วนใหญ่ถ้าใช้ในการอาหารน่าจะเป็นต่างประเทศเสียมากกว่า
ใช่ครับ
ตามที่เราเห็นเอ่อข่าวกันอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะคะอ๋อก็จะเป็นโดรนอีกประเภทหนึ่งที่ต้องใช้ความเร็วสูงเอาง่ายๆว่าแค่การเกษตรเนี่ยก็จะต้องมีลานให้เขาแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิ่งก่อนเนาะเหมือนกับเร่ง speed ความเร็วแล้วก็ค่อยขึ้นบินแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ เอ่ออากาศยานไร้คนขับโดรนเนี่ยทางการทหารนี่แพงมากนะ
อืม
ลำหนึ่งนี่แพงมากที่มีการสู้รบ ในยุโรป
ค่ะ
ตะวันออกครับที่ผ่านมาที่เป็นข่าวดังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แพ้ชนะกันด้วยโดรนนะ
โอ
นะครับใคร้ ที่มีเทคโนโลยีตรงนี้มากกว่าคนนั้นเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแม้กระทั่งสงครามรัสเซียกับยูเครนก็ใช้ระบบนี้เหมือนกันเพราะนั้น
ค่ะ อืม
การเงินและการพัฒนาการทางอาวุธประเภทนี้ก็สำคัญมาก
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการ เขาเรียกว่าถนอมกำลังพล
ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่ามันเป็นอากาศยานไร้คนขับเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่มีคนอยู่ข้างในเนี่ยนะ แต่ว่าอาศัยการบังคับอยู่ภายนอกนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าก่อนที่จะบินโดรนเนี่ยเราต้องศึกษาในเรื่องอะไรบ้าง
ก็คืออย่างแรกเลยนะก็คือกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
หนึ่งก็คือสถานที่ที่เราจะใช้บินได้เนี่ยเราจะเล่นเล่นโดรนได้เนี่ยเป็นสถานที่ใดบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ย เอ่อต้องต้องรู้ข้อบังคับของกทมด้วยนะครับมันมีกฎระเบียบว่าในพื้นที่
ค่ะ
เอ่อในกทมเนี่ยนะครับถ้าวัดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเป็นรัศมีวงกว้างสิบเก้ากิโล
อา
ห้ามบินโดรนทุกชนิด
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นกฎข้อบังคับเลย
เพราะเป็นสถานที่ชุมชนเป็นอ๋อ
ใจเมืองใจใจเมืองเพราะว่าเราไม่มีเหตุถ้าตกอ่ะมันก็ต้องตกไม่คนก็บ้านจริงว่า
ค่ะ อาๆค่ะ
มันมันที่ฐานหนาแน่นไง
ค่ะ
ถ้าตกมาไม่คนก็บ้านก็เกิดความเสียหายเพราะนั้นผมว่าเป็นกฎหมายที่ออกมาโดยถูกต้องแล้วเพราะนั้นคนที่จะมีโดรนจะไปเล่นโดรนขับเล่นกันอะไรพวกนี้มันต้องสถานที่ปลอดภัยด้วย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะมี กฎหมายการบินนะครับการบินพลเรือนเนี่ยก็คือสถานที่ที่ที่ห้ามบินเด็ดขาดก็คือบริเวณที่ใกล้กับสนามบินไม่เกินเก้ากิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ อา
ห้ามบินโดยเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับแล้วก็การที่จะบินสูงเนี่ยเกินหนึ่งร้อยหลาหรือเก้าสิบเมตร ห้ามห้ามสูงเกินนี้นะบางบางที่ให้บินได้แต่สุดท้ายก็ต้องห้ามบินเกินอีก
อืม อ
แต่พวกนี้เราต้องรู้กฎระเบียบต่างๆแล้วก็สถานที่ราชการต่างๆนะครับที่เขาห้ามเนี่ยก็อย่าไปบิน
ืม อืม
แล้วก็ที่ชุมชนต่างๆบางทีเดี๋ยวนี้ก็เอาโดรนไปบินแอบส่องกล้องส่องอะไรซึ่งมันจะกระทบกับสิทธิส่วนบุคคลหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คนที่จะ
ค่ะ อืม
ใช้อากาศอากาศยานไร้คนขับมาใช้ในการทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูข้อกฎหมายและระเบียบให้ให้ถูกต้องครับ
อืม ทีนี้ เอ่อ อย่างกรณีท่านรองพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายขึ้นมาเนี่ยนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบหรือไปฝ่าฝืนเนี่ย
ครับ
มีโทษยังไงบ้างคะ
ก็โทษโทษแบบสูงสุดเลยนะครับ
ค่ะ
สูงสุดเลยที่แล้วแต่จะผิดกฎหมายมาตราไหนก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
สูงนะนะครับแต่ถ้าเป็นโทษเบาๆหน่อยก็ปรับไม่เกิน
อืม
สี่หมื่น บาท
อืม
ครับ
หนึ่งล้านบาทนะคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบไปซื้อมาเล่นเนี่ยนะคะ คือถ้าเป็น <tsk> เอ่อ เครื่องเล็กๆเนี่ย ก็ ก็ยังไม่เป็นไร ไม่เกิน สอง กิโล
ครับ
ก็คืออันนี้ไม่ต้องจดทะเบียน
อันนี้ไม่ต้องจดครับก็เรื่องเล็กๆ
เอ่อ อันนี้ไม่ต้องจดทะเบียน เครื่องเล็ก
ก็คือที่เราเนี่ยเห็นขึ้นกันที่ขึ้นมาเนี่ย
ๆอันเล็กๆนิดเดียวอา
เล็กๆใช่ครับอันนั้นอันนั้นไม่ต้องจดครับเพราะถือว่าไม่อันตรายอะไรมากแต่ก็ที่สำคัญอย่าไปรบกวนคนอื่นเขานั่นแหละเขากฎข้อห้ามก็คืออย่าไป
ค่ะ อา อืม
ถ่ายหรือไปบินส่อง ที่ส่วนบุคคล
อ
นะครับหรือืที่ชุมชนหรือสถานที่ราชการเหมือนกันอันนี้กฎเดียวกันถึงแม้จะเครื่องเล็กก็ห้าม
ม อืม อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมารู้เรื่องของวิธีการจดทะเบียนการขึ้นทะเบียนกันบ้างดีกว่า
ครับ
คือเวลาบินโดรนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจะต้องมีเรื่องของเอ่อกฎหมายมาใช้บังคับทีนี้ก็จะต้องมีการจดทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนโดรนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับอย่างที่ผมบอกนำเรียนไปโดรนประเภทเล็กที่ต่ำกว่าสองกิโลเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องจดทะเบียนสามารถใช้ได้เลย
อืม ค่ะ
แต่ก็การบินก็ต้องอยู่ในข้อบังคับว่าอะไรห้ามบ้างก็ปฏิบัติให้ถูกต้องส่วนประเภทที่สองก็คือต้องมีการจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ที่เกี่ยวข้องก็คือกสทช.นะครับเพื่อให้กสทช.เนี่ยออกใบอนุญาตให้เรามีโดรนก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากเรามีโดรนแล้วเราถึงต้องไปจดเป็นผู้ควบคุมได้
ค่ะ
มันต้องสองขั้นตอนนะ
ค่ะ
จดจดทะเบียนตัวโดรนก่อน
อืม
พอได้ตัวโดรนเสร็จปั๊บไอ้ผู้ผู้คนคนที่ควบคุมเนี่ยจะต้องไปจดทะเบียนเป็นผู้ควบคุมโดรนอีกทีหนึ่งโดยใช้หลักฐานจากที่กสทช.เนี่ยอนุญาต
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ไปจดทะเบียนเป็นผู้ควบคุมอีกอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
อืม ค่ะทีนี้เห็นว่าตอนนี้การจดทะเบียนก็ง่ายขึ้นแล้ว
ง่ายขึ้นครับมีออนไลน์มีอะไรบริการครับครับ
ก็คือสามารถ อืมทีนี้ก็คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าเข้าไปเอ่อในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไป search หาแล้วก็สามารถปริ้นเอกสารมาเพื่อกรอกแบบฟอร์ม
ครับ ใช่ครับ
นะคะขอออนไลน์ได้ตอนนี้ก็ง่ายมากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องทำสอง step นะคะอย่างแรกก็คือต้องไปเอ่อขึ้นทะเบียนที่กสทช.ก่อนนะคะถ้าไม่มีอันแรกเนี่ยจะไม่สามารถที่จะไปขึ้น
ครับ
step ที่สองได้
ใช่ครับ
นะคะซึ่ง step ที่สองเนี่ยก็คือต้องไปขึ้นกับเอ่อกรมการบินพลเรือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้มันมันเกี่ยวกับการบินแล้วไง
อ่าเพื่อ อ่า
เหมือนเหมือนใบอนุญาตการให้บินได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าลักษณะง่ายๆอ่ะคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์อ่ะก็เหมือนกับขั้นตอนแรกเนี่ยเรื่องของทะเบียนรถ
ครับ
เออขั้นตอนที่สองเหมือนใบขับขี่
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า ประมาณนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอ่ะก็จริงๆคือมีก็ไม่ใช่ว่าจะไปบินได้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
เออก็จะต้องมีการไปฝึกไปขึ้นทะเบียนต่างๆนานาทีนี้พอเอ่อขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำบางคนเอาไปประกอบกิจการหรือว่าใช้ในการข่าวก็คือสามารถทำได้ทุกอย่างเลยไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรถูกต้องไหมคะ
ครับ คือคืออย่างที่หนึ่งเนี่ยเราที่เราจะใช้โดรนในการทำอะไรสักอย่างนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องอยู่พื้นฐานความไม่ประมาทด้วย
ค่ะ
ต้องต้องคิดไว้ก่อนว่าโดรนมันก็ตกได้
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่เนี่ยการตกของโดรนเนี่ยมันเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นความเสียหายที่ผลที่ตามมาหนึ่งทรัพย์สินเสียหายแน่นอนอย่างน้อยทรัพย์สินเราเอง
ค่ะ อืม
สองก็คือทรัพย์สินผู้อื่นสามก็คือชีวิตร่างกายผู้อื่นเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูพื้นฐานตรงนี้เพราะฉะนั้นสถานที่ที่บินเนี่ยที่เขาเขาจำกัดไว้ที่ไม่ให้เป็นที่ชุมชนเนี่ยแหละถูกต้องเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าที่ที่ที่บินได้แน่ๆก็คือที่สาธารณะไง
ค่ะ
ที่ประชาชนไม่อยู่หรืออาจจะเป็นที่ที่เป็นการเกษตรอย่างเงี้ยผมมองว่าอันตรายก็จะน้อยถ้าตกไปก็คน
อืม ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเบาบาง
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดอันตรายต่อผู้อื่นก็จะน้อยครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่โดรน
ค่ะ
กระทำความเสียหายอาจจะไม่ได้ตกแต่ว่าควบคุมผิดพลาด
อืม
ไปชนทรัพย์สินผู้อื่นอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ต้องรับผิดชอบในในทางแพ่งทางอาญาด้วยเหมือนกันถ้าผลที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะ เอ่อ เรื่องของเขตในเรื่องของ เอ่อ การห้ามบินเมื่อสักครู่นี้ท่านรองบอกไปว่าอนุสาวรีย์ก็คือรัศมีประมาณ
ครับ
สิบเก้ากิโลเมตรจากอนุสาวรีย์ก็คือห้ามทำการบินโดรน
สิบเก้ากิโล ครับ ครับ
นะคะ ในเขตชุมชนเอ่ย สถานที่ราชการเอ่ยแบบนี้ห้ามบินมีเขตอื่นอีกไหมคะ ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ห้ามบินโดรน
คืออันนี้อันนี้เขตที่กำหนดแบบแบบเขตกลางแบบเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็คือหนึ่งก็คือสถานที่ราชการเช่นเช่นเอ่อของค่ายทหารต่างๆโรงเรียนนะครับหรือมหาลัยที่ที่เป็นสถานที่โรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับก็คือห้ามโดรนบิน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ที่ชุมชนพอใช้คำว่าที่ชุมชนน่ะในกรุงเทพมีตรงไหนที่ไม่ใช่ชุมชนนะครับ
ค่ะ เออ มันก็ชุมชนหมดนะ <chuckles>
มันก็ชุมชนนั่นแหละที่ชุมชนที่ประชาชนอยู่กันเยอะนะครับหนาแน่นเนี่ยก็ห้ามบินเหมือนกันนะครับยกเว้นที่ที่มันเป็นสาธารณะอย่างเช่นสวนลุมพินีอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็อาจจะการอยู่ของประชาชนน้อย
อืม
ไม่มีตึกอย่างเงี้ยก็ก็จะบินได้แต่ก็ต้องอยู่บนกฎว่าเกินสิบเก้ากิโลด้วยหรือเปล่าแล้วก็สนามบินอย่างใกล้กรุงเทพเราก็มีสนามบินใกล้ๆอยู่สองแห่งแน่นอนก็คือเอ่อที่ดอนเมือง
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับที่สุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นเนี่ยเขตที่ห้ามบินใกล้สนามบินก็คือเท่าไหร่ครับเก้ากิโล
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นท่านที่มีโดรนห้ามไปบินใกล้สนามบินเก้ากิโลถ้าไปบินมันก็จะมีผลต่ออากาศยานที่จะขึ้นได้เพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยห้ามเหล่านี้นะครับ
อา ค่ะ คือมันเป็น เป็นสิ่งรบกวนเวลาที่เครื่องบินจะขึ้นหรือว่าลงจอดที่รันเวย์ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับบางบางจังหวะเนี่ยถ้าเกิดเราบินสูงเกินไปแล้วเครื่องบินเขากำลังจะขึ้นหรือจะลงพอดีแล้วไปกระแทกเกิดขึ้นความเสียหายมันก็เกิดขึ้นแล้วนะ
อา อืม อืม
แล้วความเสียหายมันอาจจะเกิดขึ้นมากกว่าที่เราคิดอีก
ค่ะ
เกิดโดรนมันไปเข้าใบพัดของเครื่องบินขึ้นมาล่ะ
อา อาใช่ๆ
ใช่ไหมแต่ถ้าชนแบบตัวเครื่องบินเองอาจจะไม่มีปัญหาอะไรไง
ค่ะ
ครับ
อา ทีนี้ เอ่อ อันนี้เป็นเรื่องของในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ต่างจังหวัดล่ะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยมันก็ไม่จำกัดว่าเราจะต้องใช้แบบในกรุงเทพมหานครนะ มันก็ใช้ได้ทั่วประเทศ ทีนี้เนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยมีกฎในการห้ามบินบ้างไหมคะ?
ครับต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
มันจะมียกเว้นไม่เหมือนกรุงเทพอยู่ข้อเดียว
ค่ะ
ก็คือข้อที่บอกว่าห้ามบินใกล้อนุเอ่ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม
ไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อา
สิบเก้ากิโล
ค่ะ
ถ้าอย่างอื่นใช้กฎเกณฑ์เดียวกันเลยข้อหนึ่งก็ห้ามที่ชุมชนสถานที่ราชการ
อืม ค่ะ ค่ะ
สนามบินต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับอันนั้นคือต่างจังหวัดใช้กฎเกณฑ์อันนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า คุณผู้ชม อันเนี้ย คือข้อที่เขาห้ามบินนะคะ อันนี้คือห้ามบินเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในรัศมี สิบเก้า กิโลเมตร ห้ามบินเด็ดขาด แล้วก็บริเวณใกล้สนามบินนะคะ อย่างในกรุงเทพก็จะเป็น เอ่อ ดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิ รัศมี เก้า กิโลเมตรเนี่ยก็คือห้ามบินโดรนเด็ดขาดเลยนะคะ นอกจากนี้ก็คือย่านชุมชน เอ่อ ที่มีผู้คนหนาแน่นนะคะ หรือว่าสถานที่ราชการต่างๆ อันนี้เป็นข้อห้าม ส่วนในต่างจังหวัดก็เหมือนกันค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งไม่ ไม่มีในต่างจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ อย่างอื่นก็คือข้อห้ามบินเนี่ยเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องของข้อกำหนดกันบ้าง เมื่อมีการบินโดรนเนี่ยข้อกำหนดในการบินเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ข้อกำหนดในการบินโดรนนะครับก็คือหนึ่งผู้ที่จะบินได้เนี่ยถ้าเป็นโดรนที่ที่เราอธิบายไปนะครับก็คือต้องมีใบอนุญาตเนี่ย
ค่ะ
ผู้ที่บินเนี่ยต้องมีใบอนุญาตการบินด้วย
ค่ะ
นะครับสองก็คือถ้าบินแล้วเนี่ย
อืม
นะครับห้ามบินในสถานที่กำหนด
ค่ะ
แต่ สถานสถานที่ที่ห้ามบินเนี่ยมันมีหลายที่ที่เราอธิบายไปนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมีสถานที่ที่เราบินได้
อาค่ะ
นะครับอย่างเช่นที่สาธารณะหรือที่ที่ทางหน่วยงานราชการอนุญาตให้บินได้ซึ่งปัจจุบันการใช้โดรนเนี่ยมันมีใช้ได้หลายรูปแบบอย่างที่เอามามาบินสนุกเล่นกันเพื่อแข่งขันก็ก็ทำได้แต่อันนี้ก็ต้องหน่วยงานหน่วยงานราชการก็ต้องขออนุญาตให้บินได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ เอ่อ ในเรื่องของระดับความสูง ถ้าเวลาเราจะบินโดรนเนี่ย ระดับความสูงคือสามารถบินได้
ไม่เกินร้อยหลา นะที่นำเรียนมันไม่เกินร้อยหลาหรือเก้าสิบเมตร
อืม เก้าสิบเมตร
นะครับห้ามสูงกว่านั้นนะ
ค่ะเหนือพื้นดิน
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ เอ่อ เวลา เวลาที่เราบิน เราสามารถบินได้ตลอดเวลาไหมคะ หมายถึงว่าเช้าก็บินได้ กลางคืนก็บินได้แบบนี้ไหมคะ
อ๋อ คือคือโดรนนี้ห้ามใช้ในเวลากลางคืนก็แล้วกัน ถ้าเราจะเล่นหรือใช้ในกิจการอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้ได้เฉพาะเวลากลางวันนั่นหมายถึงว่าเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก
อืม ค่ะ อืม
นะครับถึงจะใช้ ในการบินโดรนได้เพราะถ้าวิ่ง ขึ้นในกลางคืนเนี่ยมันก็จะเป็นอันตราย
ค่ะ
หนึ่งเรามองไม่เห็นตัวโดรนสองอาจจะไปกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายได้นะครับกฎหมายก็เลยห้ามบินเวลากลางคืนครับ
อืม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการนำไปใช้ในเรื่องของการข่าวล่ะคะ แล้วมีความจำเป็นที่จะต้องนำโดรนขึ้นบินตอนกลางคืนเพื่อไปสำรวจอาจจะเป็นจุดเกิดเหตุหรือว่า เอ่อ สภาพการจราจรต่างๆ แบบนี้เราต้องมีการขออนุญาตหรือว่าสามารถที่จะทำได้ไหมคะ
ครับก็สามารถทำได้ครับแต่ต้องขออนุญาตจากเจ้าที่ก่อนแล้วก็จะเป็นเคส
อืม
by เคสไปนะครับยังมีกรณีที่ปิดล้อมคนร้ายจับกุมคนร้ายเนี่ยก็มีบ่อยนะครับก็มีบ่อยก็มีการใช้โดรนกลางคืนนะครับเพื่อส่อง
ค่ะ
กล้องส่องมันมีกล้องแบบแบบที่มองกลางคืนและเห็นได้ด้วยไงก็ใช้โดรนในการจับหาตัวคนร้ายในการติดตามจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็สามารถทำได้ครับ
อืม แล้ว
เป็นเป็นบางกรณีไป
ค่ะ ค่ะลักษณะก็คือโดรนที่ติดกล้อง
ครับ
เอ่อ ที่มีเขาเรียกว่าอินฟราเรด
ใช่ครับ
อา เป็นอินฟราเรดแบบใช้ เอ่อ จับเวลาตอนกลางคืนอะเนาะ
ครับ
เออ อันนี้ก็เป็นอีก อีกเทคโนโลยีหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมีคนไปเสี่ยงอันตราย
ใช่ครับ
ก็คือเอาขึ้นไปสำรวจไป survey ในบางทีเนี่ยจุดเกิดเหตุสถานที่ต่างๆเนี่ย ซึ่งบางทีการที่จะส่งเจ้าหน้าที่หรือว่าส่งคนเข้าไปเนี่ยมันเป็นการสุ่มเสี่ยง
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยพอที่จะมีเรื่องแบบนี้ให้เราได้เห็นกันบ้างไหมคะ
มีมีมีเยอะครับแล้วปัจจุบันเนี้ยการใช้โดรนขนาดเล็กนะครับที่ที่บอกว่าไม่ต้องขออนุญาตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีขายตามห้างสรรพสินค้าหมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็ราคาไม่แพงจับต้องได้
ค่ะ อืม
ประชาชนก็ค่อนข้างจะนิยมนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในทางที่อื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่โดรนที่เราซื้อเนี่ยนะครับเอามาเป็นที่ครอบครองเนี่ยมีกล้องเนี่ย
ค่ะ
โดยทั่วไปถ้ามีกล้องปั๊บเนี่ยเราจะต้องมีการขออนุญาตแล้วแสดงว่ามันมันอาจจะมีการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายได้
อืม อา
ถ้าเมื่อไหร่มีกล้องนะครับแต่ถ้าเป็นโดรนที่ขับเล่นธรรมดาเนี่ยไม่มีกล้องผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาถ้าขนาดไม่เกินที่กฎหมายกำหนดก็สามารถที่จะจับต้องแล้วก็ซื้อมาใช้โดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตได้ครับ
ค่ะ อืม ก็เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ละกันว่าโดรนเนี่ยมันจะมีทั้งประเภทที่มีการติดกล้องไม่ติดกล้องแล้วก็เป็นโดรนเพื่อที่เอาไปใช้อาจจะเป็นใช้ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยนะคะคือจริงๆโดรนเนี่ยถ้าหากว่าติดกล้องเนี่ยนะคะจะต้องขออนุญาตเอาไปขึ้นทะเบียนเนี่ยทุกกรณีเลยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องของน้ำหนักถูกต้องไหมคะแต่ถ้าหากว่าโดรนที่ไม่ได้ติดกล้องเนี่ยนะคะถ้าน้ำหนักไม่เกินสองกิโลก็คือเอ่อไม่เกินสองกิโลกรัมเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะนำขึ้นไปบินได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอ่อไปจดทะเบียนนะคะส่วนในเรื่องของกรณีที่ว่าโดรนที่มีกล้องเนี่ยอย่างถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วปรากฏมองไปนอกหน้าต่างมีเห็นโดรนมาอยู่ตรงตรงตรงบ้านเราอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะไปไปดำเนินคดีหรือว่าทำอะไรได้ไหมคะ
<chuckles> อ่าน้องหน่อยถ้าเกิดน้องแนนอยู่บ้านแล้วมีโดรนมาส่องที่หน้าต่างจะรู้สึกว่าไงครับ
อา มันก็ไม่ปลอดภัยนะคะเออ
ไม่ปลอดภัยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าแบบมันรับไม่ได้อะไรเงี้ยครับเหมือนกันครับถ้าเป็นเราเราเราใช้โดรนแล้วเราเอากล้องขึ้นไปส่องบ้านของคนคนอื่นที่ส่วนตัวของผู้อื่นเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วครับและไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยบอกได้เลยครับทำไม่ได้ทำไม่ได้ครับผิดกฎหมายหลายส่วนแน่นอนครับ
อา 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 นี่แหละค่ะก็ถึงได้บอกว่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องมี
ครับ
ในส่วนของกฎหมายเรื่องของการขึ้นทะเบียนเนี่ยนะคะเข้ามาควบคุมเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะคุมในเรื่องของเอ่อการทำงานหรือว่าการบินแบบนี้บางทีมันไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยนะคะมันก็จะควบคุมไม่ได้โดยเฉพาะโดรนที่มีกล้องเหมือนที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่เนี้ยจริงๆถ้าเกิดเป็นเรา
ใช่ครับ ครับอย่าลืมว่าการที่เราถ่ายกล้องใช้รูปถ่ายรูปภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับก็คือวิดีโอหรือคลิปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นการ ยืนยันตัวบุคคลของผู้อื่น
อา
มันจะเป็นมีความผิดเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าการที่เราเอาโดรนแล้วไปติดกล้องถึงแม้โดรนโดรนที่เราซื้อมา ไม่ได้มีกล้องมาในตัว
ค่ะ
แต่เราแอบไปติดเองนะครับมันก็มี
อา
ก็เป็นความผิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเราซื้อมากล้องไม่มีในตัวแต่เราไปติดเองถ้าคุณจะติดเองให้เป็นถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องไปขออนุญาตแล้วทีนี้ก็ต้องไปขออนุญาตเพราะถือว่าเป็นโดรนที่มีการติดกล้องแล้วนะครับก็มาระวังการใช้กันครับ
อา อา อืม อืม อืมค่ะคุณผู้ชมค่ะโทษปรับสูงนะคะโทษจำคุกเนี่ยหนึ่งปีโทษปรับสูงสุดเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีในการใช้นะคะอย่าไปเอ่อขึ้นบินในเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าไปบินในที่ชุมชนหรือไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะคะเพราะว่าปรับหนักจริงๆนะคะแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องรับผิดนะคะในเรื่องของทางแพ่งและทางอาญาตามลำดับด้วยทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะฝึกบินโดรนจังเลยมีสถานที่ไหนให้ไปฝึกบินบ้างไหมคะ
ก็ที่สวนสาธารณะแล้วก็ผมว่าที่นิยมที่สุดที่ดีที่สุดปลอดภัยก็คือ ที่เกษตรกรต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาหรือสวนอะไรเงี้ยเพราะคนไม่มีอันตรายน้อยและถ้าเราไปฝึกหัดอย่าลืมว่าเรายังไม่เก่งไง
อืม ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่เก่งโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุหรือหรือโดรนตกเนี่ยมันก็มีเยอะเพราะนั้นไปที่ปลอดภัยดีกว่าผมว่าในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่ที่จะที่ปลอดภัยที่จะฝึกบินโดรนได้
ค่ะ อืมแล้วทุกวันนี้ก็น่าจะมีสถานที่ต่างๆที่เป็นที่อบรม
นะครับ ใช่ครับ
ฝึกบินโดยเฉพาะโดยผ่านเอ่อเจ้าหน้าที่ที่เขามีการไป อบรมมาเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะก็เอ่อคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารหรือว่าเอ่อหาข้อมูลนะคะทางอินเทอร์เน็ตตอนนี้เนี่ยก็คือมีสถานที่ฝึกเนี่ยดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีหลายที่เลยทีเดียว
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านรองฝากถึงเรื่องของการบินโดรนกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับคือโดรนอย่างที่เราคุยกันมานะครับมันมีทั้ง ประโยชน์และก็โทษนะครับเพราะฉะนั้น ท่านสามารถที่จะใช้โดรนได้เล่นโดรนได้แต่ต้องรู้กฎระเบียบแล้วก็โทษของมันด้วยเพราะฉะนั้นโทษของมันก็คือเอ่อมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นหรือไปกระทำความผิดกฎหมายบางประเภทก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่าใช้ได้ครับแต่ควรจะมาระมัดระวังและก็ไม่ปฏิบัติที่มันผิดกฎหมายครับ
ค่ะ อื นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราอีกหนึ่งเรื่องนะคะบางทีเนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังฝึกบินอยู่อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลในบางเรื่องนะคะถ้ายังไงแล้วเนี่ยวันนี้นะคะเปิดมารับชมรายการของเราไม่ทันตั้งแต่ช่วงต้นรายการเนี่ยกลับไปรับชมย้อนหลังได้ค่ะทาง YouTube Channel นะคะ Police ที วี by ยู ซี ไอ Media ฝากคุณผู้ชมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe เอ่อช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะคะกลับมาติดตามได้ใหม่เป็นประจำทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านรองแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ